อันนี้เป็นคำถามจากแฟนเพจ UDDnews นะคะ ก็คือในฐานะที่ UDDnews เนี่ยเป็นสื่อที่เราสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแฟนเพจที่สนับสนุนในหลาย ๆพรรคทีนี้หลาย ๆพรรคเนี่ยเขาก็ยังสนับสนุนแบบว่าอยากเป็นกำลังใจให้พี่เต้น ก็เลยอยากจะถามความคิดเห็นของพี่เต้นว่าจะพูดอย่างไรกับแฟน ๆ ที่เขาสนับสนุนพี่เต้น แต่เขาก็ยังอยู่พรรคการเมืองอื่น ๆ ที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอะค่ะ
ก็เนื้อหาที่ได้พูดไป ใน บนเวทีเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนนะครับคือการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยเป็นเสรีภาพโดยชอบของพี่น้องประชาชน เราต่อสู้ร่วมกันมาหรือบางคนอาจจะไม่ได้ต่อสู้ร่วมกันแต่ว่า เห็นชอบกับแนวทางการเมืองที่เราทำกันอยู่ก็ให้กำลังใจ ผมน้อมรับและกราบขอบคุณ ถ้าหากเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นทางเลือกจริงๆด้วยความยินดีครับถ้าหากเห็นว่ามันมีพรรคทางการเมืองอื่นที่ต้องตรงกับ ความต้องการของท่านมากกว่า และปักใจไปแล้วไม่อาจถอนใจได้ผมถือว่าเราเคารพกัน แล้วมิตรภาพ ความผูกพันยังคงเหมือนเดิม ผมก็จะทุ่มเทสุดความสามารถของผมละ ให้ครอบครัวเพื่อไทยขยายฐานออกไปได้มากที่สุดให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนมากที่สุดแต่ถ้า จะไม่มีคะแนนของอีกบางส่วนบางคน ก็ถือว่าเรายังเป็นมิตรกัน เรายังเข้าใจกันเหมือนเดิมครับ
ภารกิจแรกของพี่เต้นก็คือจะไปศรีสะเกษใช่ไหม
ไปศรีสะเกษแต่ว่าคิดว่าก่อนวันเดินทางเนี่ยคงจะคุยกับ หัวหน้าครอบครัวนะครับหรือคุยกับส่วนต่างๆที่เขาเกี่ยวข้องก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ประชุมร่วมกับคณะไหนเลย ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ อยู่ดีๆ
พี่เต้น